P.B Card Games นะครับฟรีไฟเดี๋ยวเลื่อนกล้องนิดนึงให้มันเข้ากลางอ่าวันนี้นะครับ
มันไม่พอกันสองใบ คือ คือสองกอง
ไม่ผมว่ามีผมอาจจะ
อินดี้อีกแล้วเบลโซเล
แล้วก็เปลี่ยน deck จากอโซล่าเป็นไอ้ขาวอะแล้วก็เล่นเอเทลิซึม
เป็นบัดดี้นะเบลโซเลตัวใหม่แล้วก็ของเขานี้เบลบัตดำ
ผมว่า control ง่ายกว่า
บัดดี้ตัวไหนครับ
คนทนง่าย
เจอเจอเคออสง่ายกว่าผม
เอ้ยบัตบัตบัต
บัตนี่ว่าโอเวอร์โทนอ่าโอเวอร์โอเวอร์เทิร์น
เพราะมันไม่โดนยก
วัดใจกับ
ใช่ไหม
ไม่บัตจ่ายหนึ่งเกียรติ
เอลเราอะที่โดน
ใช่วัดใจไม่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 โดนยก
ลุกลุกการ์ด
อ่ะโอเคได้
เราขาวไม่โดนยก
อ๋อ
อ่าเมื่อกี้ใครเริ่มก่อนไม่รู้เอาคอยใหม่ดิ
คุณบอลง่ายกว่าผมว่า
วัดใจกับสี่เทิร์นเพราะเควัดใจมันใช้เยอะกว่า
สี่
ได้
ห้าอ่าอะไรเทเริ่มก่อนนะครับ
เอาง่ายๆถ้าบีเอสมันเอสก้าปั๊บน้อง
เด็กอะไรนะ
ใช่ยังไงก็
น้องน้อง
เด็กเจ้าของร้านเด็ก
แพ้
น้องน้องจะร่วงเอง
อะไรนะครับ
บาโซเลครับ
อุ้ย
ไม่ก็ตัดเวท
บอสเลที่อยู่ใน
บาโซเลอยู่ในดาร์กเนส
แต่ถ้าเจอในร้านเนี้ยผมว่าสู้ได้
เอาเลยครับ
ถ้าเปิด limit อะ
สู้ได้แต่แก limit ไปตั้งเท่าไหร่แกตัดไปหมดแล้ว
เออแต่แต่มันก็เป็น deck ที่สู้ได้อะ deck อื่นผมยังผมว่ายังสู้สู้ยังไม่ค่อยได้
ตัดทรัพยากร
จะ
นอกจากไอเทอะ
จะแพ้แล้วนี่
ไรทีก็สู้ไม่ได้
ใช่เหรอ
ไรทีไม่ขึ้นไม่เห็นเลย
เกรดไม่มี
ไรทีไม่ขึ้นก็สู้ไม่ได้ พี่ว่า
อ่าลองดูลองดู
limit ของไทยนี่ limit ไรทีนี่แย่กว่า limit
ไอพี่ซี
เออ
เก
ใส่
แย่กว่าเคออ
ออส
จบจัด
มันเคออยังไม่ limit เลยพี่
ไม่เกออสมันเหมือนปกติแต่ไรทีคือลดลดของเล่นไปเลย
อืมก็บอก limit ไอเทไงมันก็เล่นสูสีกัน
อยู่ไหนฟะ
ไอตัวนี้บัดดี้ใช่ไหม
เยอะแต่เค
ถ้าเขาปลดถ้าเขาปลดมันได้เล่น
อ่านะบัดดี้บัดดี้
ต้องเคออสอยู่ดีแหละผมว่า
ถ้าเขาปลดมันได้เล่น
วันนี้นะครับอ่าอิดนะครับเด็กน้องอิดน้องอิดนะครับ แล้วก็มีอ่าเจสสิก้ามาเป็นกำลังใจข้างๆ
แต่ผมผมต้องเล่นไปดีเดี๋ยวโลกไร้นะ
อร่อย
จูบเจ้าของงานเพลงเราเจสสิก้าเลย
ไม่
ไหม
ผมอยากเล่นเวร์นะผมอยากอันติเมตสไตล์อะ
เอาที่ไม่สไตร์อีเซ่อะไม่
ดอกเท่าไหร่อะลูก
ตอนไหนนะมิถุนาใช่ไหม
กรกฎามั้ง
เจ็ด
รอซีบีไหมอะ
ไม่เล่นหรอกผมจะเล่นลิงก์ต่อกีเซ่
แบท
ดี
เข้ามาลูก
ตกไม่ตายก็ตายเอง
สอง
ตบตายพี่มันล็อกลอกีเซ่ลงเซรอนไม่ได้
อ๋อ
มันบอกว่าอะไรวะ
เออว่ะ
หากมีที่ถูกนำต้องยกเลิกแล้วได้เกรดนะ
ต้อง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 เจอกับไอ้พวกเฉพาะทางจริงเลยวะ
จบไหม
เกียวนี่แหละหนุกแล้ว
แหมพอดีอย่างนี้ขึ้นมาจังเลย
แหมเลยอะ
แหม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 
กีเซ่ยังไงก็สู้ไม่ได้เจอเกียวแล้ว
กีเซ่
กีเซ่ตัวอะไรลูก
ไอ้
ตัวตัวกลาง
ตัวกลางครับ
โอ้แล้วนี่บอลโซเลจริงไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงก่อนแล้วเรียงก่อนแล้ว
นะครับ
อะไรไม่รู้
ตัวเก่งก็ได้ครับ
เด็กชายชนภัทร
หนึ่ง
แล้ว
การ
สองสาม
แล้วเขาหาว่าพี่รักไก่
หกใบ
สาม
ใจหาย
สาม
เอ่อรักอะไรก็ได้อย่ารักตายก็พอ
ดอกเท่าไหร่แล้วลูกนับนิดนึงนับนิดนึง
รักต่อย
สิบสาม
สิบสามเหรอ
วันก่อนอะไรนะวะ
สิบห้าแล้วสิบห้า
ไอตอนที่
เท่าไหร่นะ
สิบห้า
ไอเด็กเบนนั้นที่มันรัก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 ยังมาเด็กพี่หายไปกันเด็กนึง
กล้องนี้ก่อน
จริงเหรอ
เออ
แสงนะแสงนะ
ใครวะไม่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 ทันเนี่ยเจ็ดไม่ทัน
จ่ายหนึ่ง gauge
ใครวะ
หนึ่งจัว
ไอ้น่าจะทันนะ
skill
ที่ไปตามของอารีนาวันนั้น
skill ไอ้นั้น item
อ๋อไม่รู้อ่ะเจเจไม่ทันเจไม่ทัน
ระเบ
ไอไอไอ
ผมผมิมามิถุ
ด
น่าจะทัน
นา
ได้จัวด้วยเรา
ผมมา
เอ้ยไม่ทันเหมือนกัน
ผมมากรกฎา
ถูกนะสิบห้า
ไม่แสก
มันมาพร้อมกัน
ไม่ไอหยิบมาก่อนไอหยิบมาก่อนเดือนนึง
ไอไอมาก่อนเอออิดมาก่อนนะ
ไอหยิบมาตั้งนานแล้ว
เออก็ก็นานอยู่นี่ว่ะ
อิดมาตั้งแต่ร้อยศูนย์
เริ่มเริ่มเริ่ม
ใช่ ก่อนนั้นอีก
เริ่มเริ่ม
ผมมาผมมากล่องผมมากล่องไอ
ตียิงสองไล
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อาโซล่าเพิ่งมา
โอ้ยตี
สู้สู้สู้นะ
ก็ศูนย์หนึ่งไง
หนึ่งผ่านเลย
สู้ก็
เอาเดินจั่ว
อะไรนะ
โชว์กล้องโชว์กล้อง
ถูกเกจัว
อยากอยู่ในสไตล์บ้างนะ
เอ้ยแป๊บนะพี่นะ
เปลี่ยนเวทเข้า
มันจะกี่รอบมาสามรอบลบสองได้ใช่ป่ะ
โอ้ย
เบลโซเลนะครับ ไม่มางานไม่เดิน
ไม่เอา
เอาเลย เอาเลย
เกตไลท์
เอาดีหน้าพี่
ยังไงก็ถึงอยู่แล้ว
ถ้า drop ผมมีสามโวผมจะได้ขุด ถ้า drop ผมมีหกโวผมจะได้จั่วหลังสุด
นับเลยนับเลย
สามสี่ห้าหก
อ่ะ
แต่ขุดขุดก่อนค่อยจั่ว
ไม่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 
มัน
ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ได้เขียนว่าจากนั้นอีกทีนึงคือคือมานับมานับแค่ตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าเกิดหกน้องได้จั่วได้ได้ขุดเลย
อ๋อจั่วเลย อ๋องั้นก็พร้อมกันนะไม่แต่ผมก็ขุด
ไม่เกี่ยว
นับตั้งต้นเลยนะ
นี่เลย
ใช่คือคือมันแค่แค่นับเขาว่าจากนั้นแค่แค่ช่วงแรก แค่เกรดแค่เกรดอะไรนะเกรด life
คือเอาง่ายๆถ้าเอาการ์ดที่ว่าทำให้ world ลดเหลือห้าก็ไม่ก็ไม่มีผล
ไม่มีผลคือเกรด
ก็ได้จั่ว
life แล้วก็นับ นับแล้วก็ activate ทันที
สุดๆเจ้าของร้าน
ว้า
เดี๋ยว
ผมขอชัยชนะ
มือกี่ใบนะ
มือสาม
นะตอนนี้
เฮ้ย
คอ
ไม่ทำอะไรคนว่าชิน
สองไลท์คอจากดอกสองใบพร้อมกัน
เดี๋ยวเรากัน
ครับ
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวของเจ้าของร้านนะครับ
บอกไม่ดี
จะ power up นะครับต้องรอ
มีเด็กเลยเหรอ
item ใหม่ก่อนนะครับ item บาโซเลนะมาเดือนหน้าครับ
ไม่มีเด็กไม่พอเรื่องเดียว
เอา skill นี้ก่อน
เรียงเลยเรียงเลย
เกตจัว skill นี้เปิดสาม
เออถ่ายมุมนี้ก็สวยนะพี่นะ
น้องอิสนะ
มือมือหนึ่ง
มันมันสว่างเลย
อะไรนะ
ถ่ายมุมมันก็สวยเลยสว่าง
มันสว่างเลยยังไม่มืด
อ๋อ
skill นี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันยังมืดรู้ต้องปิดประตู
เนี่ย skill นี้
เอาเลยเอาเลย
มืดมืดสนิทเลย
เกตจัว
น้องอิสนะนะครับ วันนี้มาเป็นคู่แข่งให้กับเรานะครับ
เฮ้ย อิซึนะ
อิสนะนะครับ
พรุ่งนี้พี่นัทเปิดอะไรกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้เปิดอ่าสิบเอ็ดสี่ห้าลูก
พี่นัท บาวดัมบัตนะไลท์สี่
เอาเลยลูก
แล้วก็ซอส
คนดูเขาไม่หิวยังไง
แล้วตีเอ็ก แล้วผมก็หายเขาหิว
มีมีเจสองเสาพี่
ไม่ซื้อกินซื้อ
มีไหม
เจสองเสาใส่เก่า
เก่าขนาดไหนวะติดใส่ overturn ไหม
เกาสัตว์
อ่าใส่จอมันได้หมดเลยคุณครูจอมัน
โอ้โห
มี overturn ไหม
ไม่ใส่พี่เหรอ
มีมี overturn มีใส่
พี่นัท
overturn แต่ว่า
คอ
พี่เหรอ
ไม่กลัว
อ่าคอสจ่ายเอานี่ลง drop
ไม่นี่ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วก็คอทับไปนี่
เอาไอ้ตัวนี้ลง drop
อ่า แต่คอทับ
คอทางอ่าโอเค ก็เท่ากับว่าจะเห็นจากไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ผม อันนี้ผมกด skill ไปหมดแล้ว
อ๋อ ก็ใส่ไม่ได้อะไร
ผมแค่จะเอากลางออกเฉย
จะเอากลางออก อันนี้มันต้องนำไอ้หนึ่งหนึ่งตัวออกไง
ไม่ใส่ได้
ๆใช่
เอาปลดปล่อยแล้ว อุ้ย
ทำไม
แล้วอีรอดไหม
กูใส่ไม่ได้สู้กูโดนด่าอีกไม่เอาอย่างเงี้ย
ไม่ได้สู้ไหนมึงอ่ะ
กูโดนด่าปัญญาอ่อน
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
โดนด่าเพื่อมึงอ่ะ
ชิปแล้ว
เอาเอาใส่ใส่ไม่ตรงสายโดนด่า
เข้ามาเข้ามา
battle battle battle
ไปอะ
เอาโดนด่าไงอ่ะ
ตี ชิคิ
โง่โง่วะเปล่านะใส่
ชิคิ
อุ้ย
ใส่ใส่
item
นาย
ใส่จอมเวท
item ก็ติดสุริยันใช่ไหมเอ้ยติดอ่าดังกันฟอร์สเอ้ยติดอ่าจักรพรรดิ
เอ้ยกูไม่สนกูอยากรู้มันจะมีใครด่าไหม
แล้วนี่พี่ต้องเดี๋ยวนะแล้วห้าคิดแล้วมีอะไรบ้างอะ
โอ้ อ๋อไปเลยใช่ไหม
double attack penetrate
แค่นั้นเลย
เออลองดิ พี่ครับพี่ครับ เดี๋ยว
หกคีเลยเหรอ
ใช่
แล้ว double attack ด้วยเข้ามา
ใช่ ตีกลาง
หักอะไรลิงนะ
โอเค
ไหน
อ่าหักอะไรลิงนะ
ไม่ต้องซูมไปใส่ได้ใส่ไหมพี่ ไม่ต้องซูม
โม่สามใบ
ผมใช่ไหม
อยู่เจสองเสาเหรอ
ใช่
ภาคเอสต้องใส่ไหมภาคเอส
ยี่เด็ก
จัวหนึ่ง
ฮะ
ภาคเอส
ใส่
ไอ
อีกหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สอง
หนึ่งสอง
สอง
หนึ่งสอง
skill ชี้จ่ายเกียรติลุก skill ถ้าไรสี่ลุกตาม
บากอส บากอสไม่ติดนะ
ลูกตามด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
สอง
เข้ามา อ่าหมดโหลดบาโซเล
มันเสิร์ชมันเสิร์ชอะไรนะเสิร์ชเวทใช่ไหม
ทานสองทานสองเริ่มใหม่ อ่ะหน้าสองนะครับเจ้าของร้านเริ่มก่อนนะครับ
พี่เจ้าของร้านทำไมมือเป้าจังผมอีกแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงยังไม่โป๊ะยังไม่โป๊ะใจเย็น
หยอกครับหยอก
เลยเลย
อุ้ย charge and draw ครับ โอ้โหยโอ้โหยหนึ่งสองสาม
เกิน เกิน
ไอ้แกกี่โมงอ่ะ
สามสี่สี่ใบ
สี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่
เชี่ยอีกกับกี่โมง
ได้หนึ่ง gauge เนาะ
เก้าโมงโอเค
มาแล้วชื่ออะไรไม่รู้มังกรโดราก้อนขั้นสุดยอดโรเซดีเอสทำอะไรบ้างวันนี้
ออโซเรดิออสหรอ
จ่ายสาม gauge นำเข้าเลือกเอเฟทุกคนเอาตรงกลาง
สองโซไหมอ่ะ เอ๊ะใช่ไหมวะไม่เกิน
หนึ่งใบหรือมากกว่า
เอาไปเดียว
หนึ่งใบหรือมากกว่า
เออหนึ่งใบหรือมาก
ย กกลางหรือระเบิดกลาง
ลดการเหลือเบิกการลดความเสียหายไอ้นี่คือคล้ายๆกับอ่าแจ็คไนท์แกนเทสนำเข้าแสดงว่าเราสามารถนำเราอย่างนี้ได้
สอง ได้ ได้แต่
ได้
ไม่เอาแต่ว่าเอาไว้ข้างเนี่ย ให้ล่อตีนเขา
มา
สาม critical แล้วผ่าน turn
เข้าเทิร์นจั่ว
เหมือนปลาทองเลยนะ มีเกล็ดด้วยร่างนี้
ปลาทองเฉย
แต่ดูมีเกล็ดไม่ไม่ค่อยสวยร่างนี้
นี่คุณเล่นเด็กปลาทองเหรอ
เกตจั่ว
มือเหลือใบเดียวครับ ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยครับ
มือป๊อปเกิน
เอาเลย ไม่มีทำอะไร
พอ
มันจ่ายเคาน์เตอร์อะไรไม่ได้ด้วย แค่ลดอย่างเดียวเลย
เอาไม่มีเคาน์เตอร์เหรอ
ไม่มีตัวนี้ไม่มี ตัวนี้คือแค่เริ่มแล้วก็
ยกเลย ยกหรือระเบิด
ยกหรือระเบิดนะ
เลือกใช่
ช่องกลางของคู่แข่งทั้งหมด
พอ skill อะไรนะ
ไม่ทำอะไรเลย
เกตจั่ว ก็หาอะไรมาดูโซเกียก็สักอันนึงแล้วก็ยก
นั่นครูนั่นครูโรงเรียนเราไหม
ใคร
ที่เดินขาที่เดินแขนเลยนะ
ใคร ครูคณิตครูคณิตปะ
ที่แขน
ครูเบลอะ
เออเออใช่ใช่นั่นแหละว่าเดินมาอยู่
จะไปจะไปตกเขาลูก
เฮ้ยกูบาดดีไอเจส
แล้วนี่จะเอาลงมาทำไมนี่ไม่เอาไว้ทิ้งเหรอ
ไม่ มันไม่มีตัวลงให้กูพูดถึง
มัน
แล้วพี่กะเล่นอย่างนั้น แบบเล่นแบบจัวแบบ
เพิ่งจั่วได้กันดู
แบบโคตรโหดอ่ะ
เอาตัวนี้ลง ลงทับตัวนี้ใช่ไหม
ผมลงทับไอ้นี่แล้วก็คอร์สจ่าย
ไอ้นี้ลง อ่าโอเค
มึงเจ้าของร้านมันโคตรดีก็
ก็อะไรเหลือใบ
ดีจริงอ่ะ
ก็จริง
เดียวเลย
เหลือใบเดียว
แล้วแกฟาร์มหมดเลยอะ
ฟาร์มจากไหนล่ะ ไม่ได้ฟาร์มพี่อะไรเลยจ่ายเกณฑ์ล้วนๆ
อุ้ยแม่แปดพัน
ลิงก์มาดาลูก
อ่า
บวกสามพัน
จริงเหรอ
มัน
อะไรบวกสามพันอ่ะพลังบวกด้วยเหรอ
บอกทุกบอกทุกใบไหมอะ บอกบอกใบล่ะ
หากเลยมอนเตอร์ใช้ขวามอนเตอร์ทุกใบในสนาม
เอาทุกใบทุกใบ
ได้รับสามพันอ่ะของพี่บวกด้วย
ฮะฮะ
ฮะเชี่ยอะไรวะ
ไม่สนสนามของเรา
อ๋อ
แล้วแล้วเขาโยกนี่โยก
บวกเท่าเหี้ยเลย
เอาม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 า
แบทครับ
บวกคิงก็เจ็บนะเดี๋ยววะ
เข้ามา
ตี
อะไรแล้วไม่ตีกลางเลยเหรอ
ไม่เข้า หลวงรถอยู่
หลวงหลวง
มันเหมือนเหมือนร่างเก่าไหมไม่เอ้ย
ตอนยังลดลดตลอดเลยเหมือนแกนเทส
อุ้ยแกนเทส
เอา
หนึ่งคริติคอล
แล้วพี่บัดดี้คอยังวะเมื่อกี้เดี๋ยวช่างมันเถอะไม่ทันแล้ว
แล้ววันนี้พี่ไปไหนอะ
บัดดี้ไปนี่
สมมติอะ
เออ ใช่บัดดี้ผม
คุณต้องซื้ออีกชุดหนึ่งแล้วแหละ
สอง
ลงสนามแล้วครับ
เดี๋ยวคุณเจ้าของร้าน
สอง
ฟอยฟอยมีอยู่แล้วครับฟอยมีอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมา
ใช่เหรอมีฟอยล์เลยเหรอ
มันต้องมีอยู่แล้วดีตัวหลัก
แกพูดนะ
เอามาอยู่ช่องบัดดี้ก่อน
แบบนั้น
ตายไปแล้วอยู่บัดดี้เลย
ใช่ถ้าตายแล้วจะอยู่บัดดี้เหมือนคลิปดักกอนไอครับที่เรากว่าจะหามงได้ก็ หมดโควต้าอัดคลิปแล้ว
หมดโควต้า
แต่มันไม่มีเลยนะเดี๋ยวนี้ก่อน
เอาเลยจะวันหนึ่งคิวเลยเหรอใจเย็นลูก
ไม่ทำไม่ทำผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
อ่าไปดูวันหนึ่งคิวแล้วดอ
ตัวไรอะ
ขอ monster ดิ
จบเทิร์นสิเอามีตีเออพี่นี่
อุ้ยนี่ตีได้ครับ
บวกสามพันทั้งหมด
power ด้วยเหรอ
เจ็ดพัน
สามเดฟเดฟด้วย
สี่พัน
ผีนี้
อุ้ยอุ้ยไม่นะ
อ่าผ่านไป
เอาเดินจั่ว
โม่ไม้ไหมนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทำอนิโมถ้าเห็นการโม่ชาร์จสอง
เห็นการโม่โม่ตามไม่ใช่เหรอ
ใช่ ชาร์จสองไง
จริงเหรอ
ก็ชาร์จการโม่ก่อน
อ๋อ
ไม่ทำอะไรเลยครับ หน้าตาแบบนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ จะแพ้แล้ว โอ้ยเซเว่นอีเลเว่นอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย
ห้าเวิร์น
ไม่ได้ชัวร์
ขาดเวิร์นเดียว
แค่นี้ก็จะแพ้ลูก
มึงจะเอาชัวร์เลยเหรอ่ะโหร้ายยัง
ขุดเป็นอะไรเดีย
ปลดปล่อยดราก้อนฟอร์เลย
อ๋อขุดเป็นนี่หว่า
ปลดปล่อยดราก้อนฟอร์ส
มันจะเลือก อ๋อ
ไอ้นี่คอพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกัน
ใช่ ครับจ่ายสองขอพร้อมกัน
อ๋อจ่ายอะไรไม่จ่ายเกรดแบบนี้
จ่ายไรจ่ายไร
ใช่ใช่
แต่ว่าค่าคอร์สของมอนที่คอมาต้องจ่าย
ต้อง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 จ่ายครับ
จ่าย แต่ส่วนใหญ่ลงตัวฟาร์มมาสองตัว
ใช่ นั่นโกบุตแล้วก็ซาเฟีย ไม่ต้องค้างคาวสีเหลือง
ไม่เท่าตัวนี้เหรอ
เพื่อ
มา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 
เนี่ยค้างคาว
แล้วมันจะเห็นอะไรยังไงบ้างอะใครจะเห็นนะ
เห็นหมดเลย
เห็นเห็น
เห็นหมด
ค้างคาว
ทุกตัวเลย
เลยนะอ่าโอเค
สีเหลือง
อ่า สกิลนี่ก่อน
มีสามเทกับเรียงเทคได้
เรียงมาเลย
เปิดสาม
ค้างคาวสีเหลืองเขาเป็นไร
ขึ้นมือ
เขาเป็นไร
แอสโมได
ข้างๆเราไม่ใช่ใครเอาเลยเอาเลยข้างๆเราไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจสสิก้าแชมป์สองสมัย
อ่าแบนดิโด
สองสมัยเพราะว่าไอเอออีกคนนึงโคตรโหดแต่ว่ามันเล่นอะไรไม่รู้ มันเล่นเด็ก
เรียกหัวเฟิร์สเฟิร์สคิวได้อะ
อ๋อไอเด็กอ๋อไม่เกี่ยวกูบอกลูกไว้เนอะ
กูได้เรื่องอะไร
ที่แพ้ไม่ที่ตอนไอ้อาทิตย์ที่แล้วนะ
เริ่มก็บอกนี่
อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไร
แพ้จัสปอนนะ
ทำไมอะ
สองใบจากนี้ก่อน
มึงชนะด้วยเด็กอะไรนะเอ้ยแพ้แพ้อะไรนะ
เย้
กูเล่นเหยียบสองเสา
รอ
แล้วก็สองอย่างนี้
กูเล่นเหยียบสองเสาเฟิร์สคิวไอ้ยมัน
มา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 
หนึ่ง critical สอง
โดนโดน
critical สอง
เรือ
critical สอง critical
ไม่มีแพ็กเออ
มี
เออ เข้าอีแพ็กเลยเร็ว
ไม่ผมตี
เอาเข้ามือไม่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 มีกันนี่ เอาโยนอีแพ็กมาก่อนเลย
เอา impact ก็ได้
อ่า
ไอ้แพ้ว่ากันเดี๋ยว
เหลี่ยมเหลี่ยม
เดี๋ยวต้องการแพ้กับอิมแพคเอาแพ้แพ้แพ้จบจบจบ
ดูอีกแบบแล้วปุ๊บกันเอาเยอะ
เหลี่ยมเตอะ
ลงไปทำอะไรไม่ได้ลงไม่ได้โอเค
เหลี่ยมเตอะเอาพี่ไม่
ลุกไม่ได้ด้วยไหมอะ
เก่งเก่งเก่งสามตัวบาทเก่งครับสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เอาพี่ไม่อยู่ที่เหรอ
อะไรนะอ๋ออยู่คิวครับอ่า